ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็มาพอกันครับ มาพอกันอีกแล้ว ในสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณ ตัวเลข ย้อนหลังครับ เฮ็ดย้อนหลังอะถืกดีครับถืกโคตร แต่ว่าไปหน้าน่ะบ่บ่ถืก <laughs> ผมก็ พยายามแหละครับ พยายามเฮ็ดมันเข้ามันแต่บ่เข้าครับ ก็หวังว่างวดนี้ก็คงสิมี หวังว่าสิได้เข้า ก็หวังไว้ลึกๆครับ สูตรที่เอามาตัด มันก็ผิดมาสองงวดแล้วครับ ผิดกับผิดนำกัน เอาไหมครับ บ่เว้าหยังหลายครับ ผิดก็คือผิด ฝากคำเตือนครับ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้า เท่านั้นให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการกดติดตามครับ ขอบคุณ พี่น้องสุขุสุขคน เป็นสูตร เด่นล่างครับพี่น้องเป็นเด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวงวดวันที่สิบหก เดือนแปดพศหกห้าครับ สูตรนี้ก็ใส่ ร้อยครั้งที่สองครับ บวกร้อยครั้งที่สาม และบวกเก้าคงที่ครับ บวกกันได้เท่าใด ก็บวก เทละหนึ่งแต้มครับ ให้ได้สี่หลักครับ งวดที่แล้ว เนี่ยครับ นี่ของงวดที่แล้วครับ ตัวนี้เป็นสูตรล่างนะครับมันก็มานี่ครับมาหนึ่ง มันส้นกันที่ หนึ่งกับสอง แต่ว่าผมตัดให้ว่ามันสิมาหน้าสิมาสองมันบ่มาครับมันมาหนึ่ง มันมาหนึ่งสี่ครับ เข้าที่หนึ่ง เบิ่งงวดนี้มันสิส้นกันตัวใดครับ ก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ งวดนี้ครับ หลักร้อย ครั้งที่สองก็คือห้าหลักร้อยครั้งที่สามคือศูนย์ บวกเก้าคงที่ครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเก้า เป็นสิบสี่ครับ สี่เอาสี่ครับ กระบวกเทละหนึ่งแต้มครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า เป็นหกเป็นเจ็ดครับ งวดต่อมา เลขท้ายสองตัวล่างออกที่ศูนย์หกครับ ศูนย์หก กับเข่าที่หกครับ งวดต่อไปครับ หลักร้อยครั้งที่สองคือเจ็ด หลักร้อยครั้งที่สามคือห้าห้าบวก เจ็ด เป็นสิบสองสิบสองบวกเก้าคงที่ เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งครับ หนึ่งกับบวกทีละหนึ่งแต้มก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับ งวดต่อมา เลขท้ายสองตัวล่างออกที่ศูนย์สองครับ เด่นสี่ตัวกับเขาที่สองครับ สอง งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สองหก ร้อยครั้งที่สามสอง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเก้าคงที่ เป็นสิบเจ็ด เอาเจ็ดครับ บวกแค่หนึ่งแต้มครับ แปดเก้าศูนย์ งวดต่อมา เลขท้ายสองตัวล่างออกที่เก้าสองครับ เด่นสี่ตัวกับเขาที่เก้าครับ งวดต่อไปเลยครับ ร้อยครั้งที่สองคือสอง ร้อยครั้งที่สามคือสอง สองบวกสองได้สี่ครับ สี่บวกเก้าคงที่ครับ เป็นสิบสาม บวกทีละแต้มครับ สามกับสี่ ห้าหก งวดต่อมาเลขท้ายสองตัวล่างออกที่ หกหนึ่ง เด่นสี่ตัวออกที่หกครับ งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สอง คือสอง ร้อยครั้งที่สามคือศูนย์ สองบวกศูนย์ได้ได้สองครับ สองบวกเก้าคงที่ เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งครับ บวกแค่หนึ่งแต้มเป็นสอง เป็นสามเป็นสี่ งวดต่อมาเลขท้ายสองตัวล่างออกที่ ห้าสาม เข้าที่สามครับ งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สองคือแปด ร้อยครั้งที่สามคือสองแปดบวกสอง เป็นสิบ สิบบวกเก้าคงที่ เป็นสิบเก้าเอาเก้าครับ บวกที่เรื่องแต้มก็เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองครับ เนี่ยครับงวดผ่านมาบางหัน เลขท้ายสองตัวล่างก็ออกที่หนึ่งสี่ครับ เข้าที่หนึ่งครับพี่น้อง งวดต่อไปครับ งวดที่จะฮอดนี่ครับบัดนี้ สองบวกสี่ เป็นหก หกบวกเก้าคงที่ครับ เป็นสิบห้า เอาห้าครับ ห้าก็หก เจ็ดแปด ก็รอผลครับนี่รอผล วันที่สิบหก สิบหกเดือนแปดหกห้าครับ เนี่ยครับ นี่คลิปที่แล้ว เด่น เด่นล่างสี่ตัว มาหนึ่งถึงสองตัว งวด วันที่สิบหก เดือนแปดหกห้าครับ สูตรนี้ใส่สิบ ครั้งที่สองครับ บวกเก้าคงที่ ได้เท่าใดกับ เดินทีละสามแต้มครับ เนี่ยครับ คลิปที่แล้ว บาทนี้เอามาส้นกันครับ ส้นกันครับ สูตรนี้ ห้าครับ ห้า ห้า ส้นกันที่ห้าครับ ห้า หกไม่มี เจ็ดไม่มี มีแปดครับ เนี่ยครับส้นกันที่ห้ากับแปด ส้นกันในสองตัวครับพี่น้อง หากับแปด แล้วมันสิมาบ่บัดนี้พี่น้องว่ามันสิมาบ่หากับแปดนี่ พี่น้องมักบ่บัดนี้ แล้วก็เอาไป หากับแปดแล้วไปส้น ส้นกับสูตรสามเหลี่ยมครับ สูตรสามเหลี่ยม สูตรสามเหลี่ยมนี่ผมเฮ็ดไว้มันได้สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์ ได้เก้าหกครับ เก้าหกหกเก้า ตัวนี้ผมเขียนผิดเด้อพี่น้อง เป็นแปดหก มีพี่น้อง เป็นทัก ท้วงทักมาว่าผมเขียนผิด ก็ผิดอีหลีครับ แก้ให้แล้วครับ คันเอาตัวนี้มาตัด มันก็จะได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ จะเอาเด่นตัวนี้มาตัดเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น แปดหกครับ แบบนี้ เด่นล่างนี่มันส้นกันที่ห้ากับแปด ก็มีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แปดก็มีแปดหก เพิ่มอีกมาตัวหนึ่งครับ มาบ่มาก็ขึ้นอยู่กับสูตรครับบัดนี้ เฮ็ดตามสูตรครับสูตรมาจังไดก็เฮ็ดไปจังซั่น ก็หวังว่ามันสิมาเด้อครับงวดนี้ ผิดสองงวดแล้วบ่น่าผิดซ้ำนะ งวดใดงวดใดก็ตายตอนจบทุกเที่ยครับพี่น้อง ตายตอนเอาเลขเด่นมาตัดนี่ครับ ตามที่จริงก็สูตรมันก็เดินอยู่ มันเด่นมาตัดผิดก็ผิดเลยครับ อันนี้ครับสูตรนี้ก็ได้ ห้ากับแปดครับ เด่นล่างสี่ตัวส้นกันเนี่ยเหลือสองตัว คือห้ากับแปด กันพี่น้องมักกะจัดครับบ่มักกะผ่าน งวดที่แล้วก็ส้นหนึ่งกับสอง กับมาหนึ่งครับ งวดนี้มันสิมาอีกบ่ กับพี่น้องก็อย่าเฝ้าเสียกับเมืองไปครับ อ่าคลิปนี้ครับ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับฝากไว้ซ้ำนี้ พบกันคลิปหน้าครับ หวังว่าคงสิถึกใจพี่น้อง บ่มากกันหน่อยครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ